สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน PC ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re-ID แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re-ID
หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ
ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
สวัสดีครับ อยู่กับผม MaLenGame วันนี้ก็อยู่ในเกม Fruit of the New World เกมมือถือ One Piece เวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของ X7GAME แจกคูปองบัตรเติมเงินฟรี 648 หยวน หรือประมาณ 3,000 บาทไทยนะครับผม แล้วก็ตัวเกมมีภาษาไทยนะ ในคลิปนี้ผมจะมาแจกโค้ดแจก tier list ตัวละคร แนะนำผู้เล่นใหม่ไม่ว่าจะเป็นสายฟรีสายเติมน้อยเริ่มต้นซื้อแพ็คเติมเงินแพ็คไหนดี สามารถเล่นได้ยาวๆนะครับ แล้วก็จะมาอัปเดตเนาะโค้ดที่มันแจกกล่องเลือกตัวละครลูฟี่เทพนิกะ แล้วก็โซโลร่างอซูรานะครับผมนะสำหรับโค้ดนี้ก็ 3 เดือนนะผมจะแจก 1 ครั้งนะครับผมนะอันดับแรกครับ ขออนุญาตแจกโค้ดก่อนเลยนะครับผมนะสำหรับโค้ดนะครับ ผมจะปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์ให้นะครับผมนะตรงด้านล่างลิงก์ดาวน์โหลดเกมเนาะถ้าเราดูในของแอป X7GAME มันจะไม่ขึ้นนะครับผมเนาะยังไงก็ให้ทุกคนไล่เติมตามที่ผมปักหมุดมาให้ได้เลยนะครับวิธีการเติมโค้ดก็ให้เรามาที่รูปโปรไฟล์บริการรหัสแลกเปลี่ยนตรงนี้นะครับกรอกโค้ดตรงช่องนี้ได้เลยนะครับผมนะพอเรากรอกโค้ดเสร็จให้เรามากดรับที่ซองจดหมายตรงนี้ครับนี่เราจะได้รับนะครับผมเป็นกล่องเนาะเลือกตัวละครลูฟี่เทพนิกะ แล้วก็โซโลร่างอซูล่านะครับผมเนาะแล้วก็จะได้รับ skin นะครับเลือก skin นะครับผมระดับตำนานเนาะหายากนะแล้วก็จะเป็นในส่วนของคูปองเนาะคูปอง 648 หยวนเนาะแล้วก็จะเป็นทองนะครับแล้วก็จะแจกเป็นทรัพยากรต่างๆนะครับแล้วก็ตั๋วกาชานะครับผมประมาณ 280 กว่าใบนะครับทุกคนนะนะครับกดรับให้หมดเลยนะครับผมเนี่ยมันก็จะมาอยู่ที่ในกระเป๋าของเราแล้วเนาะสำหรับกล่องนะครับเลือกตัวละครลูฟี่เนาะเทพนิกะ แล้วก็โซโล่นะครับเนี่ยสองตัวนี้นะครับ เลือกตัวไหนดีใช่ไหมครับ ผมแนะนำนะครับผมนะถ้าจะใช้ในระยะยาวจริงๆนะครับที่มันเก่งจริงๆนะนี่ ลูฟี่เทพนิกะครับอันดับ1อันดับ2อันดับ3จนถึงอันดับ10หรือว่า top 10นะของทุกเซิร์ฟนะครับเลือกลูฟี่เทพนิกะนะครับผมนะ เพราะว่าลูฟี่เทพนิกะนะครับผมเนาะมันหาไม่ได้นะจากตั๋วกาชาหรือว่าจากตู้กาชานะครับผมเนาะมันได้จากกิจกรรมเติมเงินเท่านั้นนะ10,000 บาทขึ้นไปนะครับถ้าจะเติมจริงๆนะครับผมนะ สำหรับลูฟี่เทพนิกะเนาะ แล้วก็โซโล่นะผมเนาะตัวนี้ก็ไม่สามารถสุ่มหาได้จากตู้กาชาได้เหมือนกันนะแล้วก็รอกิจกรรมเติมเงินเท่านั้นนะครับถ้าเติมก็ ราวๆประมาณ เกือบหมื่นนะครับผมนะประมาณนี้นะครับผมนะผมแนะนำให้ทุกคนเลือกลูฟี่เทพนิกะนะครับผมหรือว่าใครจะ เลือกโซโลก็ได้นะครับผมอันนี้ก็ไม่ว่ากันเนาะแต่ผมแนะนำให้เลือกลูฟี่เทพนิกะนะครับผมเนาะ ถ้าตัดสินใจไม่ได้ก็กดทดลองเล่นได้เลยนะครับผมเนาะมันจะ ใช้ skill อะไรต่างๆให้เราดูนะครับผมนะ กล่องเลือกตัวละครเลือกลูฟี่เทพนิกะเนาะหรือว่าเลือกตัวไหนที่เราชอบก็เลือกได้เลยนะครับผม จากนั้นเราจะได้รับตั๋วกาชาเนาะประมาณ280ถึง290กว่าใบนะครับผมเนาะแล้วก็จะเป็นในส่วนของ ซองแดงอะไรพวกนี้เนาะ มันจะแจกเยอะมากเนาะแล้วก็เริ่มต้นมามันก็จะแจกอันนี้เห็นไหมครับเนี่ยตัวละครแฟรงกิ้งเนาะแฟรงกี้นะครับเนี่ย แฟรงกี้แล้วก็แฮนค็อกนะครับ แล้วก็อุซบนะครับผมเนาะเนี่ย มันจะแจกนะครับผมเนาะ3ตัวละครนี้ฟรีเลยนะครับผมนะแล้วก็เนี่ยลูฟี่เทพนิกะเนาะรวมแล้ว4ตัวนะที่มันแจกฟรีนะครับผม แล้วก็ สำหรับแพ็คนะครับผมเนาะซื้อแพ็คไหนคุ้มนะครับผมสำหรับคูปอง648หยวนหรือประมาณ 3,000 บาทไทยเนาะ สำหรับผู้เล่นใหม่ไม่ว่าจะเป็นสายฟรีสายเติมน้อยนะครับผมผมแนะนำนะครับแพ็คแรกเราจะเติมก็คือแพ็คนี้ครับนี่ แพ็คนี้ครับเนี่ย ของขวัญผลหยกตรงนี้เนาะ กดซื้อแพ็คนี้เลยครับผมจะได้รับ เติมมาครั้งแรกเนาะได้รับแฮนค็อกแล้วก็ได้รับอุปกรณ์ ของสีแดง1ดาวนะครับผมนะกดซื้อได้เลยเนี่ย6หยวนนะครับ นะครับกดซื้อแบบนี้ได้เลยครับ นี่ กดซื้อแล้วก็กดรับได้เลยเห็นไหมครับวันแรกได้รับแฮนค็อกเนาะวันที่2วันที่3ก็รับอุปกรณ์เนาะแพ็คต่อไปก็แพ็คนี้ครับผม68หยวนตรงนี้เนาะ กดซื้อครับผมซื้อแพ็คนี้เลยนะครับ ซื้อไป ปึ๊บกดออกมาเนี่ยกดรับครับเนี่ย วันแรกเราจะได้รับนะครับผมเป็นการ์ดเลือก ตัวละคร3ฝ่ายเนาะ วันที่ 2 วันที่ 3 ก็จะได้รับเป็นวิญญาณระดับ 5 เนาะเอาไว้ขึ้น 6 ดาวนะครับผมแล้วก็จะเป็นสัญลักษณ์เนาะอันนี้จะเป็นเครื่องรางนะครับผมแล้วก็หินหลอมนะครับ โอเคได้รับมาแล้ว สำหรับ ไอ้ตัวนี้ก็ผมแนะนำให้เลือกเป็น อะไรนะตัวนี้ ที่ผมจำชื่อไม่ได้ครับผม นี่เลือกตัวนี้เลยนะครับผมตัวนี้มันโจมตีแรงมากนะ นะครับ แล้วก็ จะเป็นในส่วนของกาชาปองนะกาชาปองนะครับผม กาชาปองที่มันแจกเนาะนะครับตู้ขั้นสูงประมาณ190กว่าใบเนาะแล้วก็ตู้แบบเลือกฝ่ายได้ก็100ใบนะครับผมนะ สำหรับตู้นี้นะครับผมขออนุญาตขึ้น tier list ตัวละครให้เลยเนาะให้เราสุ่มหานะครับ tier list ตัวละครก็ตามนี้เลยนะครับผมก็จะมีทั้งหมด6 tier นะมี tier meta double S tier S tier A tier B แล้วก็ tier C นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูตัวละครที่อยู่ใน tier meta เนาะ หลักๆก็จะมีอยู่ 5 ตัวนะครับที่จริงมันมีอยู่ 5 ตัวนะมันมีตัวใหม่เข้ามานะ อาจจะเป็นนามิเนาะเทียบซุดนะครับผมนะ อันนี้ยังไม่ได้อัปเดตขึ้นมาใน tier นะครับผมไม่เป็นไรนะครับก็จะมี ลูฟี่เทพนิกะโซโล ซันจิแฮนค็อก นะครับ แล้วก็นามิเนาะ ตัวละครที่อยู่ใน tier meta ผมจะเป็นตัวละครฝ่ายสีม่วงนะ หรือว่าฝ่ายธาตุที่หายากนะครับทุกคนนะ สำหรับตัวละครที่อยู่ใน tier meta เราจะได้รับฟรีแล้วเนาะ1ตัวก็คือลูฟี่เทพนิกะครับถ้าเราอยากจะขึ้นดาวนะครับผมเราต้องรออีก3เดือนเนาะ ตัวซ้ำมานะครับเพราะว่ากิจกรรมมันแจก3เดือนนะครับผมจะแจก1รอบนะสำหรับ กล่องเลือกนะครับผมนะเราก็อัพถึงเลเวล100แล้วก็เล่นได้สบายๆนะครับทุกคนนะครับใส่ของอะไรพวกนี้ให้ก็ เล่น PVP PVE เล่นได้สบายๆอยู่นะครับผมเนาะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของโซโลร่างซูร่า ซันจิแฮนค็อกอะไรพวกนี้ก็เก่งนะครับผมนะแต่มันต้องหาตัวซ้ำนะสำหรับเกมนี้เนาะถ้าขึ้น6ดาวได้นะครับหรือว่า1ดาวแดงมันจะปลดล็อกเลเวล skill นะครับผมปลดล็อก skill ใหม่นะครับเก่งแน่นอนเนาะ แล้วก็ tier double S นะครับผม พวกนี้นะผมก็จะเป็น ธาตุสีแดงแล้วก็สีทองนะถือว่าเป็นธาตุที่หายากนะครับทุกคนนะ เราสามารถสุ่มหาได้จากตู้กาชาตู้นี้ได้เลยนะครับทุกคนนะ ได้ทั้งหมดทุกตัวนะครับผมเนาะก็มีหลายตัวนะ หลักๆก็หนวดขาวเนาะยามาโตะ อะไรนะตาเหี่ยว ผมจำชื่อไม่ได้ครับทุกคนแล้วก็ไคโดอะไรพวกนี้นะเก่งนะครับผมนะ แต่แนะนำให้หาตัวซ้ำนะครับตัวซ้ำด้วยนะครับผมขึ้น6ดาวเก่งแน่นอนนะครับผมนะ สุ่มหาได้เลยนะครับถัดมา tier S ครับผม tier นี้ก็เก่งนะครับผมนะแต่มันจะ ปั้นได้ไม่สุดนะครับผมถ้าจะสุดจริงก็ให้หาให้ขึ้น ดาวเยอะๆเนาะผมแนะนำก็นี่ครับกราฟเนาะอีวานคอฟนะครับ แล้วก็ บิ๊กมัมเนาะแล้วก็ มาโก้นะ นะครับ4ตัวนี้ที่ผมแนะนำของ tier S นะครับผมนะ เก่งแน่นอนนะแต่ต้อง อัพดาวให้เยอะๆนะครับผมถัดมา tier A tier นี้จะดีแค่ตอนต้นเกมครับไม่แนะนำให้ปั้นชั้นยาวนะ tier B tier C อันนี้เก็บไว้ ติดไว้ใน ID ก็พอแล้วนะครับผมไม่ต้องปั้นมันนะครับผมนะมันไม่เก่งนะครับแนะนำให้หาตัวละครที่อยู่ใน tier S ขึ้นไปนะผมจนถึง meta นะครับผมนะถ้าเราหาได้ก็สายฟรีสายเติมน้อยเล่นได้สบายๆครับผมสำหรับเกมนี้นะครับผมนะ นี่ครับให้เราสุ่มได้เลยเนาะสำหรับตู้กาชานะครับผมนะ นะครับสุ่มหาตัวละครที่อยู่ตาม tier ที่ผมขึ้นให้ได้เลยนะครับผมเนาะใครจะสุ่มหาตู้ไหนนะครับผมนะประมาณนี้ครับเดี๋ยวเรามาสุ่มพร้อมกันเนาะมันจะมีให้เราสุ่มอยู่1ครั้ง10ครั้งแล้วก็50ครั้งนะครับผมนะแนะนำให้เปิด50ครั้งได้เลยครับผม มันจะการันตีเนาะเนี่ยเห็นไหมครับ ที่อยู่ใน tier Double S tier S อะไรพวกนี้เนาะมันก็จะมีตัวละครพวกนี้ขึ้นมา ให้เราสุ่มหานะครับโอเค สุ่ม50ครั้งครับผมไป ถ้าเราสุ่มไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะกด logout แล้วก็ login บัญชีใหม่แค่นั้นเองนะครับผมนะอย่าซีเรียสครับเกมแจกฟรีอยู่แล้วนะครับ เนี่ยสุ่มแบบนี้ประมาณนี้เลยนะครับ ฟรีเกียร์4หมดแล้วสุ่ม10ครั้งแล้วกันนะ อย่าไปซีเรียสครับทุกเกมมันแจก ฟรีอยู่แล้วนะครับผมนะ สุ่มประมาณนี้ครับ สุ่มไปนะครับไม่ออกไม่เป็นไรนะครับผมนะ ซบประมาณนี้ครับ เราสามารถใช้ทองนะครับผมใช้ทองในการเปิดได้นะโอเคต่อไปจะเป็นตู้ในการเลือก ฝ่ายเนาะ โอเคให้เราเปิดตู้ใดตู้หนึ่งก่อนนะครับผม กดเปิด1ครั้งก่อนนะ นี่แล้วก็เรามาเปิด ธาตุ ทองแล้วก็ธาตุแดงนะครับผมนะโอเคเปิดไปเลยครับผมนะ ออกตัวไหนก็ได้นะที่มันเก่งๆนะครับที่มันอยู่ tier มาโก้มาครับผมนะ tier S ครับผมมาโก้ แล้วก็ได้เป็นเศษมาเนาะแล้วก็ได้เศษพวกนี้ไปเปิดตัวละครได้นะครับ โอเค ปึ๊บมาครับเอาเป็นเศษนะครับทุกคนเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับนะ ถ้าเราไม่ได้ก็ล็อกอินนะครับผมล็อกอิน บัญชีใหม่เนาะ กดเลือกเซิร์ฟเวอร์เยอะแยะนะครับผมประมาณนี้ ชิ้นส่วนอะไรพวกนี้ก็กด รวบรวมได้เลยนะครับผมนะ นี่โน้ตขาวมาแล้วเห็นไหมครับ นี่ tier double S นะ S Silver ลี่นี่ประมาณนี้เห็นไหมครับก็สุ่มไปนะครับ จะไปซีเรียสครับไม่ได้ก็ ออกล็อกอิน อีเมลหรือว่าบัญชี X7 Game ใหม่เนาะนะครับประมาณนี้ นะครับผม สำหรับแพ็คก็นะครับที่ผมแนะนำนะ2แพ็คนี้นะครับนะ จากนั้นก็ทุกคน ไปเลือกซื้อได้เลยนะครับผมจะเลือกซื้อแพ็คไหนเนาะนะครับ นะครับผม ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ แนะนำผู้เล่นใหม่เนาะซื้อแพ็คเริ่มต้นแพ็คไหนคุ้มนะครับแล้วก็แจก tier list ตัวละครนะแล้วก็แจกโค้ด รับตั๋วกาชา280 ใบแล้วก็ เลือกตัวละครลูฟี่เทพนิกะแล้วก็โซโลร่างอซูร่าเนาะ ก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนนะ ผมก็ประมาณนี้นะครับอันนี้เป็น ID ที่รีวิวของคลิปนี้นะครับผมนะ เป็น ID ที่รีวิวให้ดูนะครับมาโก้อะไรพวกนี้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผม ลองเล่นดูนะครับ เป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดแล้วนะของ X7 Game เท่าที่ผมเล่นมานะครับผมเวอร์ชันนี้นะ นี่โหนดขาวยืนหน้าเลยครับผมไม่ต้องอัพลงเลเวลครับ ตุยแน่นอนบอกเลยนะครับผม มานี้ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมนะครับ ขอเล่นเกมอยากสนุกครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ